ผู้ว่าซิมเบ้ปฏิเสธ ความขัดแย้งระหว่างตำรวจกับเจ้าหน้าที่กรมปกครอง เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 มีการแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติด โดยมีพลตำรวจตรีกฤษฎาพล ยี่สาครรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายนิรัตน์พงษ์สิทธาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ร่วมให้ข้อมูลกรณี ความขัดแย้ง ระหว่างสองหน่วยงานคือตำรวจกับฝ่ายปกครองจากปัญหาการจับกุมสถานบันเทิงเลอเนิฟและเลเวล 9 ในพื้นที่สภ.ช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ที่เรียกกันว่าคืนป่าช้าแตกกับการเอาคืนวันสัปเหร่อแตกนายนิรัตน์พงษ์สิทธาวรผู้ว่าได้แก้ไขข่าวลือนี้ด้วยตัวเองว่าในวันที่ 1 ที่ผ่านมานั้นการเข้าจับกุมในวันนั้นเป็นการทำงานร่วมกันของหน่วยงานต่างๆทั้งตำรวจทหารปกครองซึ่งได้ทำกันเป็นทีมเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวเชียงใหม่และบ้านเมืองจริงๆคืนเกิดเหตุเองพลตำรวจตรีธวัชชัยวิวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้เยี่ยมดูการทำงานของพันตำรวจเอกกิติพงษ์เพชรมุนีผู้กำกับการสภ.ช้างเผือกและนายอำเภอเมืองเชียงใหม่ความจริงไม่มีความขัดแย้งตามกระแสข่าวแต่อย่างใด ส่วนที่คำเสนอก่อนหน้านี้ที่สภ.ช้างเผือกขอให้ปกครองมีคำสั่งปิดร้านเลอเนิฟจากสภ.ช้างเผือกที่หายไปนั้น ได้สั่งการให้ตำรวจสอบสวนแล้วพบว่าเป็นเรื่องที่เสนอมาตั้งแต่ปี 2563 จึงสั่งการให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วแต่ในวันนี้ร้านเลอเนิฟปิดไปแล้วตั้งแต่วันที่บุกเข้าตรวจค้นและห้ามใช้อาคารสถานที่โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ใช้อำนาจสั่งปิดตามกระบวนการกฎหมาย และให้ชี้แจงภายใน 15 วันหากไม่มีอะไรก็จะมีคำสั่งปิดถาวรต่อไปเพราะวันที่ 1 พฤศจิกายนตรวจสอบพบเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปีเข้าใช้บริการซึ่งเป็นไปตามนโยบายของการจัดระเบียบสังคมเพื่อความสงบสุขไม่มีเจ้าหน้าที่ทำผิดกฎหมายผู้ว่ากล่าวในตอนท้าย
ตำรวจภูธรช้างเผือกนะครับที่ มีการจัดสถานบริการแล้วก็มีเด็กอายุ242 คนอะไรอย่างนี้จริงๆการจัดสถานบริการการตรวจสอบนี่เป็นหน้าที่ของฝ่ายปกครองกับตำรวจตามพรบให้บริการ นะครับเรื่องนี้ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง โดยให้ท่านผู้การเชียงใหม่เป็นคนตั้งนะฮะแล้วก็มีผลการสืบสวนมาแล้วนะครับ ว่าทางตำรวจ ช้างเผือกเนี่ยไม่มีความบกพร่องนะครับ ได้มีการตรวจตราดูแลนะครับ แล้วก็มีการจับกุมตลอดจนมีการเสนอสั่งปิดสถานบริการนี้นะครับ ทางท่านผู้การเชียงใหม่รายงานมาแล้วว่าไม่บกพร่องก็ได้ สั่งการให้ทางผู้กำกับช้างเผือกเนี่ยครับไปปฏิบัติหน้าที่ที่ช้างเผือกเรียบร้อย นะครับ ในวันนี้นะครับเรียบร้อย จะเรียนว่าปัญหาที่สื่อมวลชนได้รับ ข่าวมาว่าจะมีความขัดแย้งกันไม่มีโดยสิ้นเชิงนะครับ จะขอยืนยันว่าไม่มีโดยสิ้นเชิงเราเนี่ยทำงานร่วมกันในทุกมิติ ไม่ใช่ว่ามิติสถานบริการอย่างเดียว ในทุกมิติในการทำงานร่วมกันของพื้นที่ภาคเหนือ
ท่านครับถามท่านหน่อยตอนนี้สถานบันเทิงอันดับสองที่ฝ่ายปกครองไปเลี้ยงกันอ่ะตกลงท่านดำเนินการไงตรวจสอบ ไอ้อันดับสองที่ว่า ปกครองไปเลี้ยงกัน ใช่ใช่
ร้านอาหาร
ที่ปกครองไปเลี้ยง
ดำเนินคดีไปตาม
มีการสั่งปิดยัง
เนื้อผ้าเลย
คือในส่วนสถานบริการที่ในส่วนของ ช้างเผือกไปจัดครั้งที่สองเนี่ยครับลักษณะมันเป็นร้านอาหารซึ่งเขา มากินกันเองนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้คงไม่มีความเจตนา นะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์แล้วสั่นกระดิ่งให้ด้วย ขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดย ป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ